โอเค วันนี้เราก็จะมาทัวร์ ของ Anime Adventure ที่ 101 นะ โอ้ห่างหายกันไปนานมาก ก็อันนี้เป็นทัวร์แรกของผมที่ลงคลิปนะ ก็ key หลักของเราในทัวร์นี้เราจะใช้เป็นจอมานบูนะ แล้วก็ <coughs> ตัว regen น้ำแข็งนะ มันชื่ออะไรนะ ลูเคียนะ นี่สำหรับคนที่ไม่มีฮุระก็ตามนั้น ซึ่งผมก็ไม่มีเหมือนกันขายทิ้งไปละ ก็ ใช้ลูเคียแทนนะ ก็ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่อัพตังแล้วก็เดี๋ยวลง ทางด้านของจอมันบูนะ สกอร์มันอาจจะยังไม่ดีมากเพราะว่ามันเป็น ช่วงวันแรกนะ ต้องรอดูว่าเล่นกันยังไง ผมใช้จอมันบูนะ ซึ่งจอมันบูของผมเวลยังไม่ตันนะ เวล95 ก็ถ้าเวลตันก็น่าจะได้ลั่นกว่านี้ ของผม limit break 2นะครับ ก็มีของบูมาแล้วก็สตรีทวากอน มันเรียกว่าอะไรนะสปีดวากอน ครับผม แล้วก็ เอมิเลียนะ เอามา slow นะครับผม แล้วก็ key หลักอีกอันหนึ่งก็คือรีฟานะครับ เป็นตัว buff เวทที่เหตุผลที่ต้องใช้รีฟานะครับ เพราะว่าด่านนี้จะมีตัวบินมา เป็นจังหวะช่วงแรกครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถเคลียร์ตัวบินช่วงแรกได้นะ ก็ เดี๋ยวเรา ค่อยๆไป นะครับผม โอเค ทีนี้เราก็วางรีฟานะทำ buff วนไป ชิวๆ แล้วก็ตั้งรีฟาเป็นตีบินนะครับผม เพราะว่าช่วงแรกจะมีตัวบินมา2ตัว แล้วให้รีฟาตีบินทิ้งไปก่อน เพราะว่าหลังๆเราจะเริ่มอัพจอมาบูขึ้นตีแอร์แล้วแหละ มันก็จะไม่ต้องใช้รีฟาแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ปล่อยไปเรื่อยๆ ชิวๆ ยาวๆ ไม่มีอะไรครับช่วงนี้ ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ มัน buff โล200% ยังไงก็ตายอยู่แล้วครับ ไม่น่ารอด มี เอมิเลีย slow ให้ด้วยครับ นี่ ก็ชิวๆครับ หลังจากนี้เราก็อัพตัวตังอัพนู่นอัพนี่ตาม ปกติ แล้วก็วางรีฟาข้างหน้าครับ เหตุผลที่ผมวางเพราะว่าเอามาเคลียร์ตัวโล่คำๆครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้ว มันจะมีตัวโล่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ อย่างตัวนู้นที่หลุดไปตรงนู้นนั่นครับ ตัวโล่ ผมใช้รีฟาไปตัวตรงข้างหน้ามันยิงเล่นครับ ก็คือทำ damage ไปแบบเล่นๆนะครับ แบบเผื่อเคลียร์โล่ฟรีให้ด้วย เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วครับ นี่อย่างตัวบินมายังจะไม่มานะ นุ่นๆตัวบินมาแล้ว เนี่ยครับรีฟาก็จะยิงตัวบินไว้ให้ อย่างข้างหน้าก็ยิงตัวบินไว้ให้ครับ นี่ผมก็อัพตังชิวๆ เนี่ยครับรีฟาที่ตั้ง ตีบินไว้เพราะว่ามันจะมี2ตัวนี้ครับที่หลุดมา ซึ่งจอมันบูตีไม่ได้นะ ให้รีฟาตีครับ นี่ครับรีฟาก็ยิงไปครับ ชิวๆครับรีฟ้าก็ยิงไป ก็ wave นี้ก็อัพตังเรียบร้อยแล้วผม กดไม่ติดนะจะเช็คว่าอัพตังครบหรือยังก็เรียบร้อย นี่ก็ขึ้นจอมันบูขึ้นตัวหนึ่งเป็นตัวตีแอร์เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวบิน wave ต่อไปเราจะ ให้จอมันบูเคลียร์แล้วเพราะรีฟามันจะยิงไม่ไหวครับมันจะเลือดค่อนข้างเยอะแล้ว wave ต่อไปที่ตัวบินมา ผมว่าถ้ามีโฮมูระน่าจะเล่นง่ายกว่านี้มากๆโฮมูระหยุดมั่วซั่วไปเลย อันนี้แบบไม่มีโฮมูระนะ ถ้ามีโฮมูระนี่ ยังไงก็ ไม่น่าแพ้ครับไม่น่าแพ้ง่ายๆ โฮมูระหยุดแทบจะ โห ก็ perfect stop ก็น่าจะได้เลื่อนอยู่ได้เรื่องเลยนะครับ นี่ก็ตีไปครับชิวๆเนี่ย wave ขั้นต่อไปครับตีแอร์ละนี่ก็ชิลแล้วครับหลังจากนี้ก็จะปล่อยยาวๆจนจบแล้วครับไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเป็น gameplay ครับ ก็หลังจากที่ skip ไปนะตอน wave 22ก็ไม่มีอะไรเลยครับที่ผ่านมาก็คืออัพจอมันบู3ตัวให้เต็มแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอัพจอมันบูไปเรื่อยๆต่อไปเป็น wave ที่เราต้องโฟกัสแล้วนะครับผมก็มา อันดับแรกเลยคือ wave ต่อมาเนี่ยจะมีหนูของโจโจ้ครับหนูที่มันยิงปืนอ่ะใครเคยดูโจโจ้มั้งครับนั่นแหละ ซึ่งเราต้องคอยหยุด ใช้ลูเคียนะครับนี่ครับตัว slow <laughs> ตัว slow อะไรตัวน้ำแข็งนะหยุด เพื่อให้ผ่าน wave ไปได้นะครับจริงๆมันก็ ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วแต่คนนะครับคุณจะปล่อยส่วนตรงข้างหน้าเนี่ย ปล่อยให้ พวกเอมิเลียที่ผมวางไว้ข้างหน้าครับเอมิเลียที่วางไว้ข้างหน้าด้วยผมลืมบอกผมวางเอมิเลียไว้ข้างหน้าเพื่อละลายโลกด้วยนะครับที่ skip มาเมื่อกี้กับลูเคียที่วางไว้ทิ้งไว้เพื่อละลายโลกนะ ก็ส่วนข้างหน้านั้นขายทิ้งไปได้เลยนะครับ มันจะได้วิ่งมาเพราะว่า ทัวร์นี้เป็นทัวร์เก็บ damage นะแต่ว่าผมพลาดตรงนี้ครับผมไม่ได้ ขายทิ้งทั้งหมดนะผมแบบยังเหลือไว้อยู่ผมแบบไม่ได้ขายผมก็ พลาดเหมือนกันนะว่า มันต้องเร่งจังหวะแล้วครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีหนูอยู่2ชุดชุดแรกเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้ครับแต่ชุด2เนี่ยเคลียร์ไม่ไหวละ ก็นี่ครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก่อน ตอนนี้หนูก็ยังไม่มานะมันก็สักพักหนึ่ง นี่ครับหนูท่อเนี่ยไอหนูตัวเนี้ย ต้องเคลียร์ให้ได้ครับหนูตัวนี้เลย ตัวนี้ปึ๊บ ตัวที่1ครับ แล้วมันจะมีตัวที่2วิ่งมาอยู่นะครับตัวที่2นู่นสุดปลายแถวเลย ไอตัวนี้ก็ ถ้าเคลียร์ชุดนี้ได้ก็ ชิลแล้วครับ แล้ว ผมจะบอกว่าหลังจากเคลียร์ตัวนี้ได้ ใครที่วางเอมิเลียอยู่ก็ขายทิ้งได้เลยนะ ส่วนตัวผมลืมผมไม่ได้ขายผมชั่งใจว่าแบบ เผื่อไว้ก่อนก็เลยไม่ได้ขาย damage มันเลยแบบ ไปแค่ 1.2 1.2 นะ 1.2 billion แต่ว่าถ้าปล่อยมาเนี่ยน่าจะได้มากกว่านี้แน่นอน เพราะว่า มันเร่งจังหวะเยอะขึ้นมากๆครับผม ครับเราก็คอยดูนะน้ำแข็งหมดปุ๊บวางลูเคียเลยครับ เพราะว่ามันไม่ perfect stun เหมือนไอ้นั่นนะ โฮมูระนะมันไม่ได้ perfect เนี่ยเราปาดทุบปาดจบ ทีนี้เจ้ามันบูมมันถึงแยกหน้าเลยครับอีกไกลก็ตัวนี้ก็เคลียร์ได้แน่นอน 100% ครับ ทีนี้ก็ หมดหน้าที่ของเราแล้ว ผมเล่นพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็คือตรงที่ข้างหน้านั่นแหละที่ไม่ยอมขายเอมิเลียลูเคียอะไรตรงนู้น เพราะถ้าขายมาเนี่ยผมบอกเลยว่า ได้ลั่นกว่านี้แน่นอนครับ น่าจะได้เยอะกว่านี้ เนี่ยผมไปอัพลูเคียด้วยให้มันแบบ stun แต่ จะว่าไงดี มันเป็นเกมแรกที่ผมมาไกลขนาดนี้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบ วางแผนว่าเราจะเคลียร์หนูตัวนี้เฉยๆ แต่เราไม่รู้ว่าจะมีหนูอีกชุดหนึ่งนะครับ หนูอีกชุดหนึ่งมาละ หนูตัวนี้ก็ตายพอดีนะ ส่วนก็ เนี่ยครับโดน slow stun ของลูเคียไปครับ เขาเรียกว่ามินิโฮมูระครับ <laughs> มินิโฮมูระนะ ก็ใช้ได้นิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าใช้ได้ก็โอเค แล้วเอมิเลียก็คอย slow ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ผมดันเอาลูเคียมา อ้าว กูไม่ได้วางนี่ อ๋อ วางเฉยๆครับ วางเฉยๆ นี่ครับ วางแบบ เผื่อ stun มันหลุดครับ ก็เดี๋ยวซ้ำต่อเลยผม มันไม่ perfect stun นะ เราต้องการแบบพอดีพอดีเนี่ย ชุดนี้ก็เคลียร์ได้ปกติครับ เอาจะมีหนูตัวนี้ครับ ใช่ ไอ้หนูตัวเนี้ย หนูชุดนี้ครับ ชุดที่หลุดแล้วนะครับ ชุดนี้ ผมอะจะบอกว่า ชุดเนี้ยหนูหลุดแล้วนะครับ เราต้องขายพวกนี้ทิ้งละ ก็ไปเลยครับ วิ่งหนี ก็เราต้องมา ยื้อครับ เตรียมยื้อแล้วครับ ตรงนี้ ยื้อกันยาวๆนะ จริงๆก็ยื้อจนจบเลยครับ ไม่มีอะไร เอาเอมิเลียกับลูเคียมาช่วยกันยื้อนะ ซึ่งผมอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าขายอ่ะ ขายตรงข้างหน้าที่ผมบอกขายไปตั้งนานก็น่าจะได้แล้วครับ ว่าเนี่ยครับ มันไม่ยอมวิ่งมาสักทีครับ มันติด slow มาสักพักแล้ว เราจะได้รีด damage ได้ไวๆแล้วครับ เราจะได้มาโฟกัสข้างหลังเลยทีเดียว นี่ครับ ก็ stun ไปลูเคียก็ช่วยกันสับครับ มัน สับแค่ตัวเดียวนะ ลูเคีย stun ตัวเดียว เราก็วิธีการดูว่าน้ำแข็งหมดปุ๊บวางลูเคียปั๊บครับ แค่นั้นเลย ลูเคียสับแค่ตัวหน้าตัวเดียวนะ ใครอยู่ข้างหน้าโดนแน่ครับ เราต้องมองดีๆ ซึ่งผมมองไม่ดีไปหลายรอบแล้ว ก็นะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆแก้ไปครับ หยุดไป หยุดไปเรื่อยๆ หยุดไปเรื่อยๆ ขายครับ แล้วก็ลูเคียของผมวาง เขาเรียกว่าอะไรนะ ขั้นแรกมันไม่ perfect stun นะครับ มัน มันก็เลยต้องอันนี้นิดหน่อยนี่ครับให้ลูเคียสับมั่วแล้วครับตอนนี้มองผิด แล้วก็เลข damage ด้วยวิ่งไป 1.2 B แล้ว ก็เกมยื้อครับตอนนี้ก็รั่วเลยครับทำอย่างเต็มที่ ผมมองว่าถ้าเป็นโฮมูระเนี่ยง่ายกว่านี้เยอะมากๆอาจจะได้เยอะกว่านี้ด้วยเพราะว่าโฮมูระตรงนู้นเราจะทำ damage ได้ด้วยนะครับ นี่ก็ จบที่ 1.26 นะ ก็ถือว่าไม่ใช่เลขที่ดีเท่าไหร่นะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม